การที่ประชาชนคนไทย มีเจตนารมณ์อันแน่วแน่ ว่าบ้านเมืองนี้ จะต้องปกครองกันด้วยระบอบประชาธิปไตย สิ่งที่ปรากฏในรัฐธรรมนูญ ก็ต้องเป็นบทบัญญัติ ที่กำหนดถึงความคุ้มครอง ต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชน ในอันที่จะได้เลือกผู้แทน เลือก คณะผู้บริหารประเทศของตนเอง แต่เป็นที่น่าวิตก กังวลอย่างยิ่ง ถึงอนาคตของประเทศไทย ที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ปี 2560 อันเป็นฉบับล่าสุดของเรายังมิได้สะท้อนเจตนารมณ์อันนี้ มาตรา 1 คือมาตรา 272 ในบทเฉพาะกาล ได้ระบุถึง 5 ปีแรก นับแต่วันที่มีรัฐสภาชุดแรก ตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ว่าการให้ความเห็นชอบบุคคลให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้น ต้องเป็นการกระทำในที่ประชุมร่วม ของรัฐสภา อันหมายถึงว่าสมาชิก ที่มาจากการแต่งตั้ง ก็มีสิทธิ์ ที่จะลงมติเห็นชอบว่าใครเหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกับสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งเช่นกัน ท่านประธานที่เคารพ ผม และประชาชนอีก 70,000 เศษ ที่ร่วมลงนาม ขอแก้ไข รัฐธรรมนูญในมาตรา 272 เห็นพ้องร่วมกันว่า และผมเชื่อว่า ท่านสมาชิก ในรัฐสภาแห่งนี้ก็เข้าใจเช่นกัน ว่าบทบัญญัติเช่นนี้บทบัญญัติอย่างนี้ ไม่ใช่วิธีทางแห่งประชาธิปไตย ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง ท่านประธานที่เคารพ เวลาของการใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ล่วงเลยมา 5 ปีแล้ว และเรากำลังจะมีการเลือกตั้ง อีกครั้งหนึ่ง ในเร็วๆนี้ เราจึงจำเป็น อย่างยิ่งนะครับที่จะต้องส่งสัญญาณและแสดงออกอย่างจริงใจและตรงไปตรงมา ว่าเรายังยึดมั่นอยู่ในระบอบประชาธิปไตย ที่เสียงของประชาชนเท่านั้น ที่จะกำหนดอนาคต ของประชาชนเอง เราผ่านความจริง เราเห็นความจริง ว่าสิ่งที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง สร้างความเสียหายให้กับประชาชนและประเทศชาติมากมายขนาดไหน ผมใคร่กราบท่านประธาน และท่านสมาชิกรัฐสภาทุกท่าน ผ่านทางท่านประธาน ได้โปรดช่วยกัน ร่วมมือกัน ในการแก้ไข กฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 272 วันนี้ ขอเพียงประเด็นเดียว คือให้มีการยกเลิกสิทธิของสมาชิกวุฒิสภาในการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี การแก้ไขมาตรา 272 ในประเด็นนี้ ถือเป็นก้าวหนึ่ง ของการประกาศความเป็นประชาธิปไตย ว่าเสียงประชาชนคือเสียงสวรรค์ ขอขอบพระคุณท่านประธาน ขอบพระคุณครับ